สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเที่ยงวันทันแทง by เซียนนวย เมื่อวานเป็นไงกันบ้างครับ เมื่อวานน่าจะบวกกันทุกคนนะครับ4คู่ให้เข้า3นะครับผิด1แต่คู่ที่ผิดนี่ต่อ 20 31 แล้วนะครับน่าจะออกตัวแต่งตัวกันได้นะครับน่าจะได้กันน่าจะอิ่มกันทั่วหน้านะครับวันนี้นะครับวันอังคารที่ 23 มกราคมมวยมันสนั่นเมืองจัดโดยทีมงานเพชรยินดีมาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์คู่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ ขวัญใจเกียรติชัยยุทธเจอกับสอนธนงรถสวยจ่าเจต ขวัญใจอายุ 17 ปี สูง 159 เป็นคนจังหวัดสงขลา ซ้อมอยู่ที่เกียรติชัยยุทธที่จังหวัดสงขลา น้ำหนักไปปล่อย 44 กิโล เมื่อเช้ามาชั่ง 42 พอดีเป๊ะครับ ขวัญใจตัวนี้นะครับ เป็นมวยฝีมือ มวยซ้าย ฝีมือครบเครื่อง เป็นมวยต่อยมานานนะครับ กระดูกแข็งโป๊กครับ 3 ฟอร์มหลังของเจ้าขวัญใจนะครับ แพ้น็อกยก 3 เพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทย ชนะคะแนนบางลังเพชรเปิ้ลนคร ไฟล่าสุดนะครับพลิก 20-31 ชนะน็อกยก 4 เพชรพงศกรไฟเตอร์มวยไทยที่ใต้ครับ ส่วนทางด้านยอดสอนธนงรถสวยจ่าเจตอายุ 15 ปีสูง 160 เป็นคนจังหวัดโคราช น้ำหนักไปปล่อย 44 กิโลเช้ามาชั่ง 42.8 ลดจุด3เอายอดสอนธนงเป็นมวยฝีมือมวยซ้ายเหมือนกันเตะซ้ายแม่น แต่กระดูกการผ่านมวยอาจจะน้อยกว่าเจ้าขวัญใจ คู่นี้ผมชอบไปทางด้านเจ้าขวัญใจถึงจะต่อ 1 ปอนด์แต่น่าจะไม่มีปัญหาครับ ใช้ลูกเก๋าลูกประสบการณ์การผ่านมวยดีกว่า ผมว่าไปก่อนแน่นอน 2-3 เสาไฟครับ คู่นี้ผมมองไปที่ขวัญใจครับได้เปรียบแต่งตัวเอาได้ครับคู่นี้ ผมชอบขวัญใจครับมาต่อกันคู่ที่ 2 ของรายการครับเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปเจอกับลักดินแดนศักดิ์รุ่งเรืองเพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมีเดียอายุ 19 ปีสูง 174 เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษซ้อมอยู่ที่ชลบุรีอาร์ตมีเดียจังหวัดชลบุรี น้ำหนักไปปล่อย 59 กิโลเมื่อเช้ามาชั่ง 125.5 ขาดจุด5เป็นมวยยอดฝีมืออีกคนครับหลักเหลี่ยมดีมากครับอาวุธหนักแรงครับมีลูกดุดันขวางหน้าเสียบหลักเหลี่ยมดีครับเชิงดีครับฉลาดครับ3ฟอร์มหลังล่าสุดแพ้น็อกยก 2 ยอดธงไทยแพ้น็อกยก 1 โล่เงินไฟล่าสุดชนะคะแนนตาต้าเล็กพอหลักบุญ ส่วนทางด้านเจ้าลักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองอายุ 18 ปีสูง 177 เป็นคนจังหวัดมหาสารคาม ซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด 99 น้ำหนักไปปล่อย 60 กิโล เมื่อเช้ามาชั่ง 125.8 ขาดไปจุด2เป็นมวยเข่าสูงยาวเข่าดีครับ มีลูกขวางหน้าแทงเจ็บมากครับ มียัดไส้ มีลูกบู๊ดุดัน 3 ฟอร์มหลังล่าสุด ชนะน็อกยก 4 สั่งลบ แพ้คะแนนราชมงคล แพ้คะแนนเพชรช่องจอมบอลมหาชัยที่เวที7เมืองนนท์คู่นี้เกมต้นๆนี่เป็นของเพชรเอเชียแน่นอนครับ ผมว่ามีราคาให้ออกตัวครับเข้าเพชรเอเชียแล้วไปปลายไปโต๊ดทางด้านลักดินแดงครับ ต้นเพชรเอเชียไปปลายลักดินแดงคู่นี้ครับ มาต่อกันคู่ที่ 3 ของรายการคู่รองคู่เอก นิชาวนุ้ยสี่มุมเมืองเจอกับยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์นิชาวอายุ 18 ปีสูง 177 เซนติเมตรจังหวัดสุรินทร์ซ้อมอยู่ที่นุ้ยสี่มุมเมือง น้ำหนักไปปล่อย 65 เมื่อเช้านี้มาชั่ง 133.9 ลดจุด9 เจ้านิเชานี่เป็นมวยประเภทสูงยาวเข่าดีครับ แข็งแรงขวางหน้ามีลูกฮึดตลอดเสียบแรงครับ อย่าให้เล่นฝีมือนะ เล่นฝีมือนี่แพ้พลิกมาตลอดเลยนะครับนิเชาตัวนี้ 3 ฟอร์มหลัง ชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคาม ชนะคะแนนเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดี ไฟล่าสุดโชว์ฟอร์มไว้สวยครับ ชนะคะแนนแสงตะวันมรัตนบัณฑิต ส่วนคู่ชกยอดขุนพลพยัคฆ์พันธ์อายุ 15 ปีสูง 180 เป็นคนจังหวัดชุมพร ซ้อมอยู่ที่สิทธิ์แก้วประพลน้ำหนักไปปล่อย 64 เมื่อเช้านี้มาชั่ง 134.4 ลด 1.4 เจ้าขุนพลก็เป็นมวยประเภทสูงยาวเข่าดีเหมือนกันครับ มีลูกขวางหน้า มีลูกฟันศอก ลูกแก้เกมดีครับ อายุยังน้อยครับ ประสบการณ์อาจจะเป็นรองเจ้านิเชา 3 ฟอร์มหลังล่าสุดชนะคะแนนอัตพลสอเพชรพระธาตุชนะคะแนนนพเก้ามสุดสยาม ไฟล่าสุดชนะอินทรีดามสิทธิพนมทอง คู่นี้ผมมองไปทางด้านเจ้านิเชาครับ ผมว่าเบียดเสียดสีไปอาศัยความเก๋า คู่นี้มวยประเภทเดียวกันครับ ผมชอบไปทางด้านนิเชาครับ แต่เป็นฝ่ายชนะครับ มาถึงคู่เอกของรายการครับ ชายโทนวออุรชาเจอกับเก่งสยามสิทธิ์บอลสกล ชายโทนวออุรชาอายุ 17 ปีสูง 172 เป็นคนจังหวัดอุบล ซ้อมอยู่ที่วออุรชา น้ำหนักไปปล่อย 59 กิโล เมื่อเช้านี้มาชั่ง 122.1 ลดไป 1.1 ปอนด์ เป็นมวยประเภทมวยฝีมือ มวยซ้าย ช่วงหลังๆมีหมัดคม ตีนซ้ายแม่นๆ มีศอก มีวงใน มีลูกขวางหน้าแทง 3 ฟอร์มหลังล่าสุด ชนะน็อกยก 3 ฟ้าประธานสิงห์อาชาวิน แพ้น็อกยก 4 เจริญสุขสจโต้งปาจีน ไฟล่าสุดชนะคะแนนมังกรเหล็กเปิ้ลนคร ส่วนทางด้านเก่งสยามสิทธิ์บอลสกล อายุ 17 ปีสูง 170 เป็นคนจังหวัด101 ซ้อมอยู่ที่เพชรยินดี น้ำหนักไปปล่อย 60 กิโล เมื่อเช้านี้มาชั่ง 123.5 ลดไป 1.5 เป็นมวยประเภทบู๊ดุดันหัวใจเกินร้อยหัวใจดีมากๆครับเด็กคนนี้3ฟอร์มหลังล่าสุดชนะน็อกยก 3 เลิกดีเพชรเจริญวิทย์ ชนะน็อกยก 4 ประดักนินซินบีมวยไทย ไฟล่าสุดเสมอกับเทวดาเล็กทอเมืองเถินมวยไทย คู่นี้เกมต้นๆนี่ต้องเป็นของชายโทนแน่ครับ ถ้ากดไม่หล่นไม่นับนี่ไปออกตัวลุ้นปลายๆอีกทีที่เจ้าเก่งสยามครับ มีลูกทรหดอดทนปลายๆอาจจะแซงพลิกได้ครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ม้วนเดียวครับ แต่คู่นี้ให้เข้าชายโทนก่อนได้เปรียบแน่นอนครับ ส่วนใครชนะนี่ต้องไปลุ้นกันอีกที ส่วนตัวคู่นี้ผมมองว่าชายโทนเข้าก่อนได้เปรียบครับ แต่อย่าลืมโต๊ดออกตัวบางทุนกันนะครับ